สวัสดีค่ะ เข้าครัวกับเชฟหยองวันนี้เรามาทำหัวจานนะคะ บริการลูกค้านี่ค่ะ เราได้พริกแดงมาสวยๆเลยนะคะ นี่ค่ะกรีดแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ส้มไปแดงมานะคะ แขกจะได้ดูลูกค้าเราจะได้ดู ที่หัวจานที่มันหลากหลายนะคะ จะได้ไม่ซ้ำรูปแบบกัน นี่ค่ะนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าทำยังไงต่อ แล้วเรานำมากรีดอย่างนี้นะคะ เวลาเราแช่น้ำมันจะบานออกทำให้รู้สึก เป็นลักษณะแบบ ริ้วๆๆนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ จะสวยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเพิ่มมิติมาอีกนิดหนึ่งแทนที่จะแบบบานออกมาแล้วไม่มีริ้วไม่มีอะไรเงี้ยมันจะสวยค่ะ นี่ค่ะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นริ้วๆแฉกๆอย่างนี้ค่ะ อันนี้ค่ะ ทุกทีเราจะให้เป็นแครอทนะคะ เราขอเปลี่ยนแนวนิดเป็นพริกชี้ฟ้านะคะ พอดีลูกค้าเข้าพอดีค่ะ เตรียมจานให้ลูกค้าเลยค่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้นะคะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ ขอบคุณมากค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ทำงานแป๊บหนึ่ง